ชายคนนี้แต่งงานมาสิบปีแต่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาเลย เพราะภรรยามองดูถูกเขามาตลอด โดยคิดว่าเขาเป็นแค่ผู้ชายที่ไร้ความสามารถแต่สิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดคือสามีของเธอแท้จริงแล้วคือหนึ่งในชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแต่เพื่อปกป้องความภูมิใจของภรรยาเขาจึงยอมซ่อนตัวตนที่แท้จริง และอยู่บ้านเพื่อดูแลครอบครัวอย่างเต็มใจเมื่อเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วก็ครบ ห้า ปีด้วยการสนับสนุนอย่างลับๆของเขาภรรยาก็ประสบความสำเร็จในการเริ่มต้น ธุรกิจของตัวเองและกำลังจะได้เป็น ซี อี โอ ของบริษัทมหาชน เมื่อได้ยินข่าวชายคนนั้นจึงเดินนินไปที่ประตูเพื่อต้อนรับเธอที่กลับบ้าน ด้วยความยินดีพร้อมที่จะบอกความจริงเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ให้เธอฟังในที่สุดแต่แล้วเขาก็ต้องช็อกไปเมื่อบังเอิญได้เห็นรอยจูบบนคอของเธอ
นี่มันรอยจูบนี่ นั่นไม่ใช่ว่าเตรียมไว้ให้ฉันงั้นเหรอ ทำไมเธอถึงเย็นชาขนาดนี้
ไปที่ห้องนอนแล้วเอาผ้าห่มให้ฉันหน่อย
เออได้ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
ฉันอยากให้คุณได้เห็นตัวตนอีกด้านของฉันที่ไม่มีใครเคยได้เห็นเก็บไว้คุณคนเดียว รักเดียวของฉัน หลินเป่าเหวิน
เก็บไว้ให้คนอื่นดูเนี่ยนะ รักแท้เพียงหนึ่งเดียวเหรอ เออเออ หลี่เมิ่งลู่ ไหนว่าเธอบอกว่าไม่ชอบใส่ชุดแบบนี้ ที่แท้ก็แค่ไม่ชอบใส่ให้ฉันดูนี่เอง
ได้ เดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปให้ดูนะ
หลี่เมิ่งลู่ เธอช่วยอธิบายมาหน่อย ว่านี่หมายความว่ายังไง
นี่ใครอนุญาตให้คุณของของของฉัน โรคจิตหรือไงเอาคืนมา
โรคจิตงั้นเหรอ ฉันนี่เหรอโรคจิต ที่ผ่านมาฉันทำทุกอย่างก็เพื่อครอบครัว ฉันสนับสนุนงานของเธอทำงานเหมือนเป็นทาส เธอตอบแทนฉันด้วยอะไรฮะ เธอไปถ่ายรูปโป๊กับคนอื่น ตอบแทนฉันด้วยการสวมเขาเนี่ยนะ
เราแค่คุยกันแลกเปลี่ยนรูปถ่ายเฉยๆ ไม่เห็นจะต้องวุ่นวายอะไรเลย
แลกเปลี่ยนเรื่องถ่ายรูปเลย นี่เธอหลอกเด็กหรือไง บอกฉันมา ไอ้ชายชูนั่นมันเป็นใครกันแน่
ชายชู้อะไรกัน ลินเป่าเหวินเขาคอยดูแลฉัน เขาคอยห่วงใยและเข้าใจ เขาคือคนเดียวในชีวิตที่รู้ใจฉันที่สุด
นี่เธอ
พ่อคะ พ่อทำอะไรนะ
หลี่เมิ่งลู่ เธอกล้าพูดต่อหน้าลูกไหม ว่าเธอกับหลินป๋อเหวินไม่มีอะไรกัน
เกาจี้เฉียง ฉันรับได้ที่คุณไม่มีความก้าวหน้าฉันรับได้ที่คุณอยู่บ้านเกาะฉันกินแต่คุณกลับไม่มีความเชื่อใจฉันเลยสักนิดอย่างนั้นเหรอ
พ่อคะพ่อเข้าใจผิดจริงๆนะคะแม่กับคุณอาหลินเป็นแค่เพื่อนธรรมดากันจริงๆค่ะอีกอย่างพวกเราเป็นผู้หญิงใครบ้างจะไม่มีเพื่อนสนิทผู้ชายล่ะคะ
ใช่ครับพ่อคุณอาหลินคนนั้นเขาก็เป็นแค่พนักงานบัญชีโรงงานแม่เองเขาแนะนำงานให้ผมด้วย
เกาจุนเจีย เกาซันซาน นี่พวกแกรู้หมดแล้วใช่ไหมฮะ ในสายตาพวกแก ยังเห็นฉันเป็นพ่ออยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะพ่อ
เมิ่งลู่เมิ่งลู่ทำไมคุณถึงลืมเสื้อผ้าไว้ที่บ้านผมล่ะ
ป๋อเหวิน
อาหลิน
เอ้า นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
แกเองเหรอหลินป๋อเหวิน
เออ สวัสดีครับ ผมเองครับหลินเปาเหวินเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีโรงงานอันดับหนึ่งในอันเฉิง เพื่อนสนิทของเมิ่งลู่ครับ
หลี่เมิ่งลู่ เธอกล้าหักหลังฉัน เพื่อผู้ชายอย่างนี้เนี่ยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
หยุดนะทำอะไรอ่ะ
เมิ่งลู่สามีคุณเขา
เรื่องรูปถ่ายฉันก็กลัวคุณจะคิดมากก็เลยไม่ได้บอกกับคุณ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันรู้จักกับป๋อเหวินก็ที่จะรู้จักกับคุณเสียอีกถ้าเราจะมีอะไรกันเรามีกันไปนานแล้ว
พ่อคะพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีเชื่อใจกันบ้างไม่ได้เหรอคะ
นั่นสิครับพ่อพ่อทำอะไรครับเนี่ยงานผมยังต้องพึ่งอาหลินอยู่นะ
พวกแก
เหล่าเกา ผมกับเมิ่งลู่ เราก็แค่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน ผมแค่อยากให้เขามีความสุข ถ้าคุณไม่สบายใจกับเรื่องนี้ต่อไปผมจะไม่ถ่ายรูปอีกก็ได้
ใส่หัวไป
เฮ้ย
ฉันไม่เคยพบเจอผู้ชายที่ไม่เอาไหนอย่างคุณมาก่อนเลย ฉันอยู่ข้างนอกทำงานงกๆอยู่คนเดียวมาตั้งหลายปีไม่มีใครให้พึ่งพา ฉันได้เลื่อนขั้นไปผู้อำนวยการโรงงานหรือเปล่าเหมือนเขาช่วยเหลือฉันแล้วคุณล่ะคุณเอาแต่ทำกับข้าวทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง
ฉันน่ะเหรอไม่เคยช่วยเธอ นี่เธอมัน
พอได้แล้ว จะบอกอะไรให้นะ การที่ฉันต้องมาแต่งงานกับตัวถ่วงอย่างคุณ เป็นเรื่องที่ฉันเสียใจที่สุดตลอดชีวิต
ตัวถ่วงงั้นเหรอหลี่เมิ่งลู่ยี่สิบปีก่อนเธอป่วยหนักปางตาย ใครป้อนข้าวป้อนยาเธอใครเฝ้าดูแลเธอทั้งวันทั้งคืนน่ะ แล้วตอนนี้ เธอกลับมาว่าฉันเป็นตัวถ่วง
หาผู้หญิงดีๆสักคนแล้วแต่งงานเถอะนะ ฉันมันก็แค่ตัวถ่วง
ไม่เสี่ยวลู่เธอจะเป็นตัวถ่วงของฉันได้ไงเธอคือผู้หญิงคนเดียวที่ฉันได้เลือกแล้ว ชั่วชีวิตนี้ จะรักและซื่อสัตย์ตลอดไป
ชั่วชีวิตนี้ รักและซื่อสัตย์ตลอดไป
หลี่เมิ่งลู่ นี่เธอลืม คำสัญญาของเราไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เพื่อเธอฉันถึงขนาดยอมไม่ไปดูใจท่านในวาระสุดท้ายเลย
แล้วฉันไปห้ามคุณเหรอ คุณเป็นคนเต็มใจทำเองไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เคยไปบังคับอะไรคุณเลย แล้วอีกอย่าง คุณกินก็เงินของฉัน ใช้จ่ายก็เงินของฉัน บุญคุณอะไร ฉันชดใช้ขึ้นหมดแล้ว
ลูลู่ ขอโทษด้วยนะทั้งหมดเป็นเพราะผมเองเป็นต้นเหตุให้คุณต้องทะเลาะกับสามี นี่คือ ของขวัญปีใหม่ที่ผมเตรียมให้คุณกับลูกแต่ในเมื่อสามีคุณไม่ชอบหน้าผมขนาดนี้ งั้นผมขอมอบให้พวกคุณก่อนเลยแล้วกัน ต่อไปนี้ ผมจะไม่โผล่หน้าให้พวกคุณเห็นอีก
แม่คะนี่สร้อยคออัญมณีงานสั่งทำพิเศษจากตระกูลซื้อเลยนะคะ
เผาเหวิน คุณจ่ายแพงเกินไปแล้ว
ก่อนหน้านี้ผมเห็นคุณเอาแต่จ้องตู้นั้นตลอดเลยรู้ว่าคุณชอบ เลยซื้อมาให้ถือซะว่าเป็นของขวัญที่คุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงงานแล้วกัน
อาหลินคะตอนนั้นอาก็ใช้ความอ่อนโยนกับความเอาใจใส่เอาชนะใจแม่จนได้เป็นรักแรกของแม่ใช่ไหมคะ
อะไรนะ รักแรก
เมืองลู่ ที่ผ่านมา ผมทำผิดต่อคุณ แต่ตอนนี้ ขอแค่คุณ มีความสุข ผมก็พร้อมจะไป
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณอา คนที่ควรไปไม่ใช่คุณอาหรอกค่ะแต่เป็นเขา พ่อคะ พ่อให้ความสุขกับแม่ไม่ได้ก็ควรหลีกทางให้คุณอาได้แล้วค่ะ
เกาซันซาน เกาจุนเจีย ฉันลำบากแทบตายอุตส่าห์เลี้ยงดูพวกแกส่งเสียให้เรียนจนโต พวกแกเห็นแก่เงินแค่นี้ถึงกับลืมทุกอย่างที่พ่อแท้ๆของแกทำให้อย่างนั้นเหรอ
ทุ่มเทเหรอที่ผ่านมาแม่เป็นคนทำงานหาเลี้ยงครอบครัวมาตลอดแล้วพ่อล่ะวันๆอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเทียบกันแล้วแม่ทำเพื่อครอบครัวมากกว่าพ่อเยอะแม่กำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผอ.โรงงานแล้วจะมาจมปลักอยู่กับพ่ออีกไม่ได้
มองหน้าผมทำไม โทษใครไม่ได้หรอกนอกจากตัวพ่อเองที่ไม่ได้เรื่องอาหลินรับปากผมแล้วปีหน้าผมจะได้ไปทำงานที่โรงงานอันดับหนึ่งแล้วพ่อล่ะพ่อพ่อแท้ของผมพ่ออะไรผมได้บ้างอะ
ขนาดอาหลินยังให้เงินหนูตั้งห้าแสนเป็นสินสอดพ่อไม่อายบ้างเหรอ ถ้าพ่อรักแม่จริงพ่อก็ควรปล่อยแม่ไปมีอนาคตที่ดีเถอะ
ได้ พวกแก
ดันด้านเราสอบเข้ามหาลัยได้แล้วนะคะ
ไหนขอดูหน่อย <laughs> เก่งมากๆเลย
พ่อครับเราพวกผมเรียนจบแล้วผมจะดูแลพ่ออย่างดีเลย
หนูก็จะดูแลพ่ออย่างดีเหมือนกันค่ะ
<laughs> อ่า พูดจริงนะพ่อจะรอให้ลูกทั้งสองคนมาดูแล เกาจื้อเฉียงเกาจื้อเฉียง ดูลูกตัวดีสองคนที่แกเลี้ยงมาสิ ฉันนี่มาเลี้ยงคนอกตัญญูไว้กับตัวเลยจริงๆ <laughs> ได้ ได้ ฉันจะไป ฉันจะไม่อยู่เกะกะพวกแกแล้ว ได้ ฉันจะไปเอง
ไม่ได้ เมื่อลูกกำลังจะได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานแล้วต้องทำให้พวกมันหย่ากันให้เด็ดขาดจะได้มาอยู่กับฉัน เออโทคุณเกาคนที่ควรไปคือผมต่างหากโอ๊ย คุณอาหลิน
อาหลิน
คุณเกานี่คุณ
เกาจะเถียงคุณทำบ้าอะไร
คุณเอาสาเตือนพ่อพ่อก็ไม่ยอมฟัง
วันนี้พ่อกล้าทำร้ายอาหลินได้วันหน้าพ่อก็กล้าทำร้ายแม่เหมือนกันแม่คะรีบๆหย่ากับพ่อไปเลย
นี่ฉันไม่เคย
หุบปากไปเลยนะ
ก็ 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 ก็
เกาจะเถียง ต้องฆ่ากันกันหมดบ้านคุณถึงจะพอใจใช่ไหม
ใส่หัวออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ
แกไม่คู่ควรเป็นพ่อฉัน
ชีวิตคู่ของเราจบสิ้นแล้วฉันจะหย่า
สุขสันต์วันตรุษจีน
หลี่เมิ่งลู่คือคนที่พี่คอยช่วยเหลือมาตลอดแม้แต่งานของเกาจุนเจียเด็กเมื่อวานซืนนั่นพี่ก็เป็นคนไหว้วานให้ฉันจัดการ ตอนนี้พวกมันกลับมาแว้งกัดพี่ในคุณสิ้นดี พี่คะ เธอก็แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งไม่มีอะไรเลยพี่คิดจะปิดบังตัวตนของตัวเองเพื่อผู้หญิงคนนี้จริงๆเหรอ
เซียวหลูเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีทันทีที่เธอรู้ตัวตนที่แท้จริงเขาต้องรู้สึกด้อยค่าแน่และคงไม่ยอมแต่งงาน พี่เลยต้องปิดบังตัวตนไว้ แล้วก็จะแอบมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้
พี่คะ หลี่เมิ่งลู่ไม่คู่ควรกับพี่เลยสักนิด นาฬิกาพกเรือนนี้ เป็นของที่แม่ทิ้งไว้ให้พี่ ถ้าแม่ยังอยู่จนถึงตอนนี้แม่ก็คงไม่อยากเห็นพี่เป็นแบบนี้หรอกค่ะ
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ฮัลโหลครับแม่
จื้อเฉียง
แม่แม่เป็นอะไรอ่ะ
แม่ไม่เป็นอะไร
เสี่ยวหลูเสี่ยวหลูเป็นอะไรอ่ะ
ไม่สบายเลย
เดี๋ยวฉันตามหมอให้ ฮัลโหลแม่รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ลูกแม่ชาติหน้า
ฉันจะรีบกลับมา
แม่
พี่จะหย่ากับหลีมั่งลู่ เสี่ยววี่ ช่วยพี่ จัดการเรื่องหนึ่งที
เอ้ยเอ้ย
ซันซานยังหาคนซ่อมท่อไม่ได้อีกเหรอ
ช่วงตรุษจีนแบบนี้ช่างซ่อมท่อประปาหยุดกันหมดแล้ว
เมื่อก่อนถ้าประปาพวกนี้พ่อก็เป็นคนซ่อมทั้งหมดเองสิ เฮ้ยอาผิดเอง ที่อาไม่เก่งเท่าพ่อพวกเธอ
เก่าจื้อเฉียงแกก็แค่ซ่อมท่อประปา จะเทียบอะไรกับคุณได้ล่ะคะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮัลโหล ว่าไงนะ
เกิดอะไรขึ้น
น้องชายผมเป็นฝ่ายบุคคลที่โรงงานน่ะ เขาบอกว่าเห็นเหล่าเกาอยู่กับผู้อำนวยการโรงงาน หรือว่าเหล่าเกาจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องผู้อำนวยการ ว่าไงนะเรื่องที่แม่จะขึ้นเป็นผู้อำนวยการโรงงานต้องไม่ถูกขัดขวางนะผมยังหวังพึ่งแม่ให้ช่วยย้ายตำแหน่งแท้ๆ
เก่าจื้อเฉียงเห็นฉันได้ดีไม่ได้หรือไง คิดจะเล่นสกปรกบีบฉัน โถ่ ตอนนั้นจะไปพลาดท่าชอบเขาได้ยังไงนะ เป่าเหวิน ฉันควรทำยังไงดี
ลูลู อย่าเพิ่งกังวลไปผมพอจะสนิทกับผู้อำนวยการอยู่บ้างผู้อำนวยการก็คิดว่าผมเป็นคนใช้ได้เดี๋ยวผมจะลองโทรไปคุยดูนะ
พี่คะ แน่ใจเหรอว่าจะทำแบบนั้นในงานเลี้ยงบริษัทนะ ตอนแรกพี่ถึงกับยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันคอยสนับสนุนหลี่เมิ่งลู่
ชาถ้วยนี้ขมเกินไปแล้ว
ฮัลโหล ผู้อำนวยการใช่ไหมครับ ผมเองครับเสี่ยวหลิน คืออย่างนี้นะครับผมแค่อยากจะเตือนคุณว่าเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้จัดการหลี่เมิ่งลู่จะเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงงานผมว่าคุณคงไม่ฟังคำนินทาว่าร้ายจนทำให้ไขว้เขวนะครับคุณหลี่เนี่ยทั้งมีความรับผิดชอบและจริงจังเหมาะกับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงงานแน่นอนครับ
เอาเถอะค่ะฉันจะตัดสินใจอะไรมันก็เป็นเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของคุณ บอกหลี่เมิ่งลู่ ให้เตรียมตัวไว้ให้ดี งานเลี้ยงบริษัทครั้งนี้ฉันจะมอบเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้
ว่าไงครับ ไม่เจอกันนาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะ
สมกับเป็นโรงงานอันดับหนึ่งของอันเฉิงจริงๆจัดงานเลี้ยงได้อลังการขนาดนี้
นี่ดูเธอทำหน้าเข้า ถ้าไม่ได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานเมื่อไหร่ ทุกอย่างก็จะเป็นของเราทั้งหมด
คุณลี่ได้ยินมาว่าจะมีประกาศในงานเลี้ยงคืนนี้ว่าคุณจะได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานคนต่อไปยินดีด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ
ต่อไปถ้าผู้จัดการลี่ได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานอย่าลืมสนับสนุนผู้ผมที่เป็นพนักงานเก่าแก่ด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะ
แฟนหนูพูดถูกจริงๆคบคนที่ใช่ชีวิตก็จะสดใสมีแต่อาหลินกับแม่เท่านั้นที่ยืนคู่กันแล้วเหมาะสมกันขนาดนี้
อืมไม่ต้องพูดถึงอาหลินหรอก ไอ้แก่นั่นที่บ้านเราน่ะ ชาตินี้คงไม่มีปัญญามางานเลี้ยงหรูแบบนี้หรอก
พี่ชายฉันกำลังจะออกมาแล้ว ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม
ครับ
พี่คะ
ปีนี้โรงงานจัดงานเลี้ยงประจำปีปกติแล้วจะไม่จัดอย่างขนาดนี้แต่พอได้ยินมาว่าประธานกรรมการจะกลับมาแล้วเธอจะมอบรางวัลให้พนักงานที่ได้เลื่อนตำแหน่งด้วย
มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย เขาไม่ได้เป็นแค่บริหารโรงงานเรา อันดับหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเจียงเฉิงด้วย วันนี้เขาเตรียมของขวัญมามูลค่าสิบล้าน มาแจกให้พนักงาน
อ๋อ
นี่ถ้าใครเป็นลูกของเขานะ อย่างน้อยก็สบายไปห้าสิบปี
ท่านประธานใจป้ำขนาดนี้ถ้าฉันได้แต่งงานเมื่อไรเชิญท่านมาเป็นประธานในพิธีต้องเป็นงานที่ดูดีมีหน้ามีตาแน่
เมืองลู่ เดี๋ยวตอนที่ท่านประธานมอบรางวัลให้เธอ ฝากพูดอะไรดีๆถึงฉันด้วย
ไว้ใจได้เลย
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะท่าน
ครับท่านประธาน
ค่ะท่านประธาน
ประธาน
ประธาน
แม่ทั้งชีวิตนี้เหล่าเกาคงไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ คุณควรพาเขามาเปิดหูเปิดตาบ้างนะ
คนอย่างเขาไม่เหมาะกับของดีๆแล้วค่ะเขาไม่มีคุณสมบัติพอ
เธอพูดถูกที่นี่ไม่ใช่ว่าใครหน้าไหนก็เข้ามาได้ อีกอย่างไอ้แก่และน้ำยาอย่างเขาจะมาเช็ดรองเท้าให้คนแถวเนี้ยยังไม่คู่ควรเลย เมืองลู่ เดี๋ยวคุณก็จะได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานตามฝันแล้วนะ ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเอง
อืม
ท่านประธานมาแล้ว